แนะนำมือใหม่แมวผู้การสายเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมแมวผู้การแบบนี้นะหาจากไหนนะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่นับตัวพิเศษนะมี 27 ตัวนะครับเพื่อนๆมี 27 ตัวนะครับเขาก็จะมีตำแหน่งของเขานะเพื่อนๆ skill นะครับจะมีเลเวลอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม1 2 3เราก็เลือก talent ที่เราชอบนะครับก็คือเป็นค่า stat นี่แหละนะแมวผู้การที่สั่งการกับแมวผู้การที่เป็น staff เนาะ
AzurLane。
บอกเลยนะครับว่าเกมนี้ภาพสวยมากนะฮะ เดี๋ยวจะบินนะไปก่อน เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Okami J แล้วก็รายการ AzurLaneGuide by Okami J กันอีกแล้วนะครับผมวูฮูนะ บอกเลยว่าเริ่มห่างหายการทำคลิปไปเรื่อยๆนะแอบแบบสอดแทรกการรีวิวสินค้านะฮะ เริ่มเนียนออกไปนะ Okami J ก็กลับมาสู่ไกด์กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับอันนี้เลยนะไปที่ HQ แล้วก็ Cat Loot นะครับแนะนำมือใหม่แมวผู้การสายเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมนะว่าสายเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยจะใส่แมวอะไรดีนะครับบางคนก็ใส่แมวอะไรดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ที่จริงนะต้องบอกเลยทุกคนว่าผมอ่ะจะทำเป็นไกด์คลิปใหญ่ๆไกด์เดียวนะแต่ว่าไม่ไหวฮะต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆภาระหน้าที่เยอะมากเหลือเกินนะฮะเอาละนะครับมาเข้าสู่ไกด์กันเลยนะครับนี่แมวผู้การแบบนี้นะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะแต่ Okami J แบบโละไปแล้วนะเหลือแต่แมวแบบว่าระดับ SR แล้วก็ Elite นะแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับแมวผู้การแบบนี้นะหาจากไหนนะครับเพื่อนๆก็หาจากการออเดอร์นะครับเราจะสามารถออเดอร์ซื้อฟรีได้วันละ1กล่องนะครับผมอย่าลืมมาซื้อกันด้วยล่ะนะฮะก็ถ้ากล่องต่อไปก็ 1,500 นะครับผม 1,500 พี่ไหวไหมนะบอกเลยว่าเก็บเงินไว้ก่อนนะฮะ <laughs> นอกจากนี้นะครับก็จะมีอีเวนต์ครับเพื่อนๆอีเวนต์ก็นี่เลย ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามานะหากเพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อของอะไรในอีเวนต์ไม่ถูกก็มุมขวาบนสุดของหน้าจอนะครับขายของอีกแล้วนะครับผม มาดูอีเวนต์กันต่อนะเข้าตรงนี้มันจะไปไกลเข้าตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับหน้าตาของ interface อีเวนต์ในคลิปเฉลิมฉลองก็จะประมาณนี้นะปกติไม่เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นทื่อๆหน่อยก็จะมีกล่องแมวให้ซื้อนะ ก็สามารถซื้อไปกันได้นะครับผมแล้วก็เราก็เอามาแบบว่า training นะสอนแมวนะครับนี่ผมมี1กล่องนะก็ใส่ไปโชว์เลยนะครับผมสอนแมวไว้นะเวลาครบก็เอาน้องแมวออกมาได้นะฮะแล้วก็ได้จากการเล่นทั่วไปนะครับลงพวก Operation Siren ในนี้ก็มีได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกนะครับหลบออกมาก่อนแล้วก็ในร้านค้านะครับใน shop นะ ใน shop อีกละก็จะมีให้ซื้อในหน้านี้ในหน้ากิลบ้างนะนี่พูดถึงกิลนี่มีให้ซื้อเลยนะผมก็ซื้อนะครับ20เหรียญกิลเอง ไม่แพงเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานต่อในนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะ หาได้จากที่ไหนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าแมวผู้การในเกมนี้นะถ้าไม่นับตัวพิเศษนะมี 27 ตัวนะครับเพื่อนๆมี 27 ตัวนะครับ ก็ Okami J คงไม่พูดหมดนะ ก็จะเอาตัวที่สำคัญสำคัญคร่าวๆก็เขาก็จะมีตำแหน่งของเขานะเพื่อนๆ นี่เรากดดูได้ เขาก็จะบอกว่า when assigned as the staff cat นะ ก็คือผู้การแมวตัวนี้เป็นแมวอยู่ตำแหน่ง staff cat นะครับ ก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็จะเป็น command นะครับนะแมวผู้การที่สั่งการนะครับผม <laughs> ฟังดูแล้วเท่ดีนะ อันนี้มันไม่โชว์นะ เดี๋ยวไปดูอันที่มันโชว์ดีกว่า ตัวไหนดีนะไทเกมารุแล้วกันไทเกมารุนี่ when assigned as the command cat นะครับผมนี่ ถ้าลงแมวผู้การตัวนี้เป็นแมวสั่งการแล้วก็นะครับ ก็จะได้ความสามารถอะไรประมาณนั้นนะ แล้วนอกจากนี้นะครับ แมวผู้การก็ยังมีสังกัดอีกนะ ผมกดหาตรงไหนก็ไม่เป็นละนะ ลืมแล้ว เรากดค้นหาละกันนี่ สังกัด Eagle Union นี่ก็จะเอาสังกัด Eagle Union มาอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตัวก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมกับสังกัดนะเพื่อนๆ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นเรื่องของ passive นะครับผม นี่ passive ก็จะเป็นนี่แหละ ที่เมื่อใส่แมวตัวนี้เป็นแมวผู้ช่วยเป็นอะไรนี่แหละนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าเอามาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมว่าน่าจะใส่แมวอะไรดีสำหรับการจัดทีมอย่างในคลิปนี้นะครับ แมวผู้การสายเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะครับผมนะเริ่มจะใกล้เข้าสู่ไกด์ของเราเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆจะเห็น skill นะครับจะมีเลเวลอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม1 2 3นะครับเราจะเพิ่มเลเวลให้ผู้การแมวยังไงนะครับ เราต้องเอาแมวที่มีชื่อเหมือนกันมา enhance ครับเพื่อนๆยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเอาเป็นพาวแล้วกันนะ นี่น้องพาวมีตัวที่เหมือนกันอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็เอาน้องมากด enhance ก็กดรูปแมวเท้าแมวตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เอาตัวน้องที่เหมือนกันมานะครับ กด confirm ไปนี่ก็จะเพิ่มเลเวลแล้วนะครับ กลายเป็นเลเวล2เลยถ้าผมกด confirm แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล3อ่ะจะใช้ประมาณสักไม่2ก็4ตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้เราพูดถึง skill ที่เราใส่แมวเข้าไปนะครับ ก็จะมีผลต่อการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์พวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ talent ก็สำคัญนะครับ talent โบนัสก็บวกเยอะนะ ก็คือพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น skill ฝั่งนี้ก็จะเป็น talent นะครับผม ซึ่ง talent เนี่ยก็จะสุ่มมานะเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อน้องถึงเลเวลเราสามารถอัพ talent ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างอ่ะน้องรามนะครับ น้องรามนี่เลเวลถึงกำหนดนะ 15 สามารถอัพ talent ได้นะครับ เราก็กด use talent point นะครับ สามารถ reset ได้ด้วยนะครับผม นี่เรากดนะ เขาจะบอกว่า 1 talent point จะเพิ่มทุกๆ 5 เวลของผู้การแมวนะครับเนี่ยเราก็เลือก talent ที่เราชอบนะครับ ก็คือเป็นค่า stat นี่แหละนะ ชอบอันไหนก็กดเลือกได้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่า Okami J ต้องพูดอีก 2 คลิปข้างหน้านะฮะ แบบนี้เด๊ะๆเลย ตัดมาได้ปะเออตัดมาดิคลิปหน้าๆ Okami J ขออนุญาตเอาเรื่องแนะนำคร่าวๆเนี่ยตัดมาแล้วกัน <laughs> แย่จังนะฮะให้อธิบายซ้ำมันเมื่อยนะก็มาเข้าไกด์กันนะครับผมแนะนำมือใหม่แมวผู้การสายเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมก็จะใช้แมวอะไรตัวไหนยังไงบ้างนะครับก็มาที่ทีมเคลียร์ของผมนะครับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะงงว่าทีมเคลียร์คืออะไรก็มุมขวาสุดของหน้าจอนะครับเป็นทีมที่แบบว่าถึกทนนานนะครับฮิวไม่หยุดไม่หย่อนนะใช้ได้ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมขายของอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่รู้พื้นฐานการจัดทีมก็มุมขวาสุดของหน้าจออีกเช่นเคยนะครับผมก็จะได้มีพื้นฐานนะ ปรับเป็นทีมจริงจังก่อนนะทีมจริงจังก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมpower ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็มาที่จุดสังเกตที่แมวกันดีกว่านะครับผมนี่ เราสามารถเลือกใส่แมวผู้การได้นะครับตรงมุมขวาแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับผม remove all นะครับนี่ remove all ก่อนนี่ก็จะเป็นแมวผู้การที่สั่งการกับแมวผู้การที่เป็น staff เนาะเริ่มต้นนะครับอย่างที่บอกไปนะแมวมี3ระดับนะครับระดับสีฟ้าระดับสีม่วงแล้วก็แมวระดับสีทองนะครับผมถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเริ่มต้นนะเริ่มต้นเลยไม่มีแมวนะเพิ่งได้แมวสีฟ้ามาแมวสีฟ้าที่แนะนำนะครับผมแนะนำเลยก็จะเป็น ready ครับผมกดไปนี่เป็น ready แล้วก็เป็นแมว staff นะนี่แมว staff ก็สามารถใส่ผิดแบบนี้ได้นะเอามาใส่ข้างหน้าก็ยังได้นะถ้าเพื่อนๆอยากได้แค่ stat นะแต่ผมแนะนำว่า skill น้องก็สำคัญเหมือนกันนี่ก็ใส่แบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็คือจบเลยนะครับเอาจริงจบเลยนะแมวสีฟ้าหรือว่ามีอยากใส่แมวตัวอื่นไปเพื่อเก็บเลเวลอะไรก็ว่าไปก็ใส่ตัวอื่นตัวไหนก็ได้นะครับเข้าไปได้นะก็พยายามสังเกตดูนะ skill น้องแล้วก็ค่า talent ที่เพิ่มนะความสามารถของแมวผู้การ ready นะครับเราไปดูกัน ก็นี้เลยเมื่อเราใส่เข้าไปเป็นแมวผู้ช่วยนะครับผมแมว staff นะก็จะเพิ่ม reload ให้เรือบรรทุกเครื่องบินหนักเรือบรรทุกเครื่องบินเบานะครับผมเล็กน้อยนะตามจำนวนของ logistic stat นะครับ logistic stat ก็อยู่ข้างล่างนี้นะเพื่อนๆนี่น้องจะมีค่าของ logistic detective แล้วก็ tactic นะครับผมนี่ข้างล่างนี้เห็นปะถ้าสมมุติว่าพูดงงๆก็ขออภัยด้วยนะครับเพิ่มค่า reload ของเรือบรรทุกเครื่องบินก็คือการปล่อยเครื่องบินออกมาไวขึ้นนะครับตามค่าของค่าโลจิสติกก็ค่าข้างล่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็เลเวล2นะครับเลเวล2ก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับของเรือบรรทุกเครื่องบินเล็กน้อยตามค่าของนี่เลย Directive นี่นะฮะ เลเวล3ก็นี่เลยนะครับผมเพิ่มค่าความแม่นยำตามค่าของ Tactics นะครับผม ก็จะสัมพันธ์กันประมาณนี้นะครับก็เพิ่มไม่เยอะหรอกนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีผู้การแมวใส่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระดับสีฟ้านะครับระดับต่อไปนะครับระดับสีม่วงนะครับพอเพื่อนๆพอมีแมวระดับสีม่วงขึ้นมาแล้วนะครับตัวที่แนะนำเลยก็คือนี่เลยจิโรมารุนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีแมวอยู่ในนี้นะเพราะว่าเราใส่ขั้นสุดแล้วนะขั้นสีทอง แต่ก็เอาภาพขึ้นให้ละกันนะครับผมนี่แนะนำใส่น้องเป็น staff นะครับเป็นแมวผู้การผู้ช่วยนะครับผมเมื่อใส่ไปก็จะเพิ่มความแม่นยำของเรือบรรทุกเครื่องบินของเราค่าเล็กน้อยนะครับตามค่าของ Tactics นะครับผมเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นมานะครับเลเวลเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มค่าพลังโจมตี AVI นั่นแหละนะครับผมปานกลางนะครับคราวนี้แบบเล่นเทคนิคหน่อยนะแบบตามค่าของ Command Stat ผมว่า Command ก็คือน่าจะตามค่าของแมวที่เป็นแมวผู้การที่สั่งการนะครับผม เก่งขึ้นนะเก่งขึ้นเก่งขึ้นตามแมวผู้นำนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับพอเลเวล3นะครับเลเวล3ก็เมื่อสวมใส่แล้วนะครับผมเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งเบาทั้งหนักนะปะทะกับศัตรูที่ไม่ใช่บอสนะครับมีโอกาส 15% ที่จะทำความเสียหายตามค่าสถานะของค่า Tactics นะครับผมรวมถึงเลเวลแล้วก็พลังของกองเรือทั้งสองนั่นเองนะครับผมถ้าแปลแบบงงๆต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆแปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าใส่แล้วเก่งขึ้นนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่มีก็ใส่เลดี้ต่อไปนะครับผมคือเราได้แมวม่วงๆมาเยอะๆแต่ว่ายังไม่มีจิโรมารุนะก็ใส่เลดี้ตัวนี้ต่อไปนะครับผมไม่เป็นไรหรอกนะ ส่วนแมว command นะแมวผู้การสั่งการนะสีม่วงเริ่มมีละนะเริ่มมีละก็จะเป็นตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแมวแบบครอบจักรวาลนะฮะ <laughs> แมวผู้การที่สั่งการนะครับที่อยู่ข้างหน้านะครอบจักรวาลบอกเลยก็คือบันนี่นี่แหละนะครับไม่ค่อยมีผลกับทีมที่เน้นเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเราหรอกนะครับแต่ว่ากองหน้าเนี่ยโดยทั่วไปนะตามพื้นฐานนะเราจะมีเรือที่เป็นดีๆอยู่แล้วนะอย่างน้องลาฟี่นะครับผมนี่อย่างน้องลาฟี่ก็จะเป็นเรือ carry แนวหน้าเนาะ ตัวนี้จะ buff ให้กับเรือแนวหน้าเราซะส่วนใหญ่นะครับนี่มาดูความสามารถกันนะครับนี่เมื่อสวมใส่ให้น้องบันนี่เป็นเรือผู้ออกคำสั่งนะครับผมของแมวนะฮะกองเรือของเราเนี่ยเมื่อต่อสู้กับศัตรูที่ไม่ใช่บอสนะครับผมแล้วก็เรามีเรือดีๆอยู่ใช่ไหมอย่างน้องลาฟี่ของเราก็จะมีโอกาส 15% นะครับในการเปิดฉากโจมตีก่อนนะ โดยการยิงตอร์ปิโดนะครับผมก็จะลดค่าเลือดของศัตรูแบบโดยรวมเลยนะครับผมประมาณ 15% นะเยอะอยู่นะบันนี่ได้เลเวล2นะครับเขาจะบอกประมาณว่าขณะที่เรือเรานำหน้าเป็นเรือดีๆแล้วก็เลือดอ่ะไม่ใช่ศูนย์นะครับเมื่อเรือนำหน้าของเราเนี่ยเข้าใกล้ศัตรูนะครับแมวผู้การก็จะช่วยยิง barrage ออกไปนะครับผมประมาณ18นัดนะนี่ยิงประมาณนี้นะครับผม ยิงแค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้นะช่วยเพิ่ม damage นิดๆหน่อยๆนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นเลเวล3บ้างนะครับเลเวล3ก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนำหน้าเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเมื่อเรือนำหน้าเป็นดีๆแล้วก็เลือดไม่ใช่ศูนย์นะครับก็จะยิง barrage อีกเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้จะเป็น barrage เลเวล2นะครับผมยิง27นัดนะครับเป็นกระสุนแบบเผาไหม้ด้วยนะอัปเกรดกว่าเดิมนี่ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าก็ช่วยได้นะครับ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆจะได้เจออีกเยอะนะครับกับแมวผู้การบันนี่นะครับผมมาดูเมื่อเราได้แมวผู้การที่เป็นระดับ SR บ้างนะครับผมระดับสีทองนะครับผมนี่ก็แนะนำเลยนะข้างหลังต่อนะครับข้างหลังต่อไปก็จะเป็นบิชามารุนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋วมากความสามารถของบิชามารุนะครับเมื่อแมวผู้การตัวนี้กลายเป็นแมวผู้ช่วยนะครับผมก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตี reload ของเรือบรรทุกเครื่องบินหนักแล้วก็เบานะครับผมค่าปานกลางนะครับตาม command stat นะเหมือนเดิมนะตามผู้การแมวที่เป็นผู้นำนะฮะก็คือข้างหน้านี้แล้วก็เมื่อเลเวล2นะครับผมอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับใช้สำหรับในการลดโอกาสที่จะโดนซุ่มโจมตีนะซุ่มโจมตีนี่น่ารำคาญมากนะครับในเวลาเราเล่น chapter ที่สูงๆนะครับเวลาไปหาเงินหาอะไรนะครับทำให้เราเสียรอบนั่นเองนะครับผมก็จะช่วยลดโอกาสโดนซุ่มโจมตีนะดีมากๆแล้วก็อันต่อไปนะครับเลเวล3แล้วนะครับผมเมื่อเข้าสู่การรบนะครับถ้าเราเหลือแค่เรือบรรทุกเครื่องบินหนักแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินเบานะการ reload airstrike ครั้งแรกจะไวขึ้น 8% แล้วก็เพิ่มจำนวนตอร์ปิโดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราเป็นทีมเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่แล้วนะมันก็มีแต่เรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะนั่นแหละนะครับผมก็ทำให้เก่งขึ้นเลยมาดูแมวผู้การที่สั่งการบ้างนะครับผมเป็นตัวไหนเอ่ยเอาจริงก็มีได้หลายตัวนะครับจะเล่นแบบบันนี่ก็ได้นะครับ <laughs> แมวผู้การครอบจักรวาลนะแต่ว่าถ้าส่งบันนี่ก็จะเป็น Justice เนาะแต่ว่าที่ผมแนะนำเลยนะตามแบบสไตล์ของ Okami J นะครับก็จะเป็นทาเกะมารุนะครับผมนี่ทาเกะมารุมาดูความสามารถกันบ้างให้เห็นเลยว่าแมวมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะครับยังเลเวล2อยู่เลยใกล้ละนะใกล้เลเวล3ละ เมื่อกี้ก็ไม่ยอมกดดูนะเอาภาพมาขึ้นให้ <laughs> โอเคคราวนี้กดดูกันบ้างนะครับเมื่อใส่แมวผู้การนี้เป็นแมวสั่งการนะครับก็จะเพิ่มโจมตีแล้วก็ตอร์ปิโดนะครับให้กับเรือหนักเรือเบาแล้วก็เรือ CB นะครับผมตามค่า Tactics นะครับต่อไปก็ลดความเสียหายที่เรือธงของคุณได้รับนะครับผมเมื่อมีเรือ BB ของศัตรูอยู่ภายในระยะ2ช่องหรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับจากกองเรือของเรานั่นเองนะครับผมถือว่าลดความเสียหายให้กับเรือธงนะครับผมแล้วก็เมื่อเลเวล3นะครับผมหลังจาก30วินะครับผมเมื่อการต่อสู้เริ่มนะครับผมก็จะเพิ่มความแม่นยำเพิ่มหลบหลีกให้กับเรือลาดตระเวนหนักลาดตระเวนเบาเรือ CV นะครับโดยเพิ่มสูงหน่อยนะครับตามค่า base ของ Tactics นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับหวังว่าเพื่อนๆมือใหม่จะพอได้ไอเดียดีๆในการ หาแมวผู้การสายเรือบรรทุกเครื่องบินมานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะแล้วก็ไกด์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแนะนำของผมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะไปดูข้อมูลผู้การแมวเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆจะไป adapt เพิ่มขึ้นนะไม่ชอบแนวนี้นะชอบแนวนั้นก็ลองได้นะครับไกด์แนะนำเบื้องต้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาอีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ก่อนปิดคลิปก็ผมก็มี playlist นะครับรีวิวสินค้าใช้เองดีแล้วบอกต่อนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะ เฮ้ยคลิปนั้นโดนใจนะฮะสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมทุกการสั่งซื้อ Okami J ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะก็จะมี แมวผู้การมาอีก2สายนะครับสายของเรือดำน้ำแล้วก็สายของเรือปืนใหญ่นะครับผมโอเคไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผม